'Cause I've been living life right like I could just die any minute.
カゼミ ロからデブライネ。
Going for a ride down the side, PCH,
先制点を奪いました。
いや、これ は昇格に 向 け た大きな1点。
country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit.
サポーター の後押しを受け、
Are you alive?
両チームこのゲームに
Or just breathing?
さあ勝負。
開いた。
コース空いた。
'Cause I've been living life right like I
どうだ このシュート。
いやー、
could just die any
決まりました。
いや、これ は 昇格に向 けた大きな1点ですよね。
minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me
ファーサイドへのボール。
そうですね。
where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
いいのではないでしょうか。もうシュ ート。
Flashing red lights, driving at night, windows right, feeling alive.
ここは カットします。チャンス、
Nothing in sight, forever in flight.
シュート。
Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight.
Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่ Trading Card Player of the Week ในแพ็คปัจจุบันนี้นะครับ คลิปนี้มาดูนักเตะที่ว่ากันว่าเป็นความหวังของหมู่บ้านกันบ้างนะครับผมทาเคฟุสะคุโบะนะครับผมตัวจี๊ดแห่งหมู่บ้านโคนาอุยะครับ <laughs> ตีความกันไปนะ นักเตะญี่ปุ่นนะฮะ ก็จะสังกัดหมู่บ้านโคนาอุยะอยู่นะครับผม คุโบะเวอร์ชันนี้นะครับตำแหน่งหลักเป็น CF เลยนะทุกคนนะ ตันอยู่ที่ 90 นะ จับลงทีมเป็น 92 นะครับผมสูงแค่ 173 อายุ 20 ปี เท้าหลักคือเท้าซ้ายนะครับผมนี่เป็นตัวจี๊ดอยู่แล้วนะ ตัวจี๊ดตัวจี๊ดรูปร่างเล็กนะ สูงแค่นี้นะครับ แล้วไปเล่นบอลยุโรปบอลสเปนนะครับ และยืนเป็น CF นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงไปนะครับ เพราะว่า playing style ของเขาเป็น Deep Lying Forward นะครับ หรือว่า False Nine นั่นเองนะครับถ้ายืน AMF นะครับผมก็ 92 เท่ากัน ยืนปีกขวาก็ 92 นะ ถ้าเป็นสีชมพูเข้มนะครับผมก็เท่ากันหมดนะ 92 คือค่าพลังสูงสุดนั่นเองนะครับอ่ะแต่ว่าในคลิปนี้นะผมจะเน้นเล่น CF เลยนะทุกคนเนี่ยสีชมพูนี้นะครับผม CF S S AMF RMF RWF นะครับก็ 93 เอ้ย92 หมดเลยนะครับ เกมรุกนะครับผม 82 นะ ball control dribbling tight possession นะครับผม 86 92 88 ถ้าเกิดใครเล่น PES 2021 นะ 99 99 เพียบตรงนี้ ส่งสั้นส่งยาวนะครับผม 82 73 นะครับ จบสกอร์ 75 finishing นะครับผมยิงลูกฟรีคิก 75 นะครับ ลูกโค้ง 80 นะครับผมDefensive Engagement 73 ด้วยนะครับผมก็มีส่วนร่วมต่อเกมรับบ้างนะครับผม speed 80 นะ speed ต้น 89 นะครับอุ้ยแต่ยิงแรง Kicking Power 84 นะ ไม่ได้ยิงเบานะครับผมเห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับผมความแข็งแกร่งนะครับ Physical Contact แน่นอนครับผม 66 ค่อนข้างบางนะครับ Balance ดีมาก 92 เลยนะครับ Stamina ความอึดนะครับผม 79 ช่วงท้ายมีหมดแน่นอนนะครับเท้าหลักเท้าซ้ายนะครับ ความถี่ในการใช้เท้าขวาเนี่ย almost never นะครับผมความแม่นยำ2เต็ม 4 หรือว่า medium นะครับ สกิลมี 10 สกิลเต็ม max นะครับ ก็มี 4 สกิลครองบอลนะครับผมมีสกิล double touch Sombrero cut behind turn และ sole control นะครับ สกิลยิงปั่นโค้งไกลนะครับ long range curler one touch pass สกิลทำชิ่ง through passing แทงทะลุช่อง outside curler ยิงปั่นก้อยนะครับ gamesmanship สกิลแลกฟาวและ track back สกิลตื้อบอลกลับนะครับถ้าใครยังจำกันได้นะครับทาเคฟุสะคุโบะใน PES 2021 เนี่ย โอ้โห อย่างโหดเลยฮะทุกคนโดยเฉพาะร่างไอคอนนะครับผม 99 ครองบอล 99 tight possession balance 99 โอ้โห คือหลายคนต้องออกปากว่านักเตะญี่ปุ่นนี้คือแบบเก่งเวอร์วังค่าพลังนี่คือมาจากหมู่บ้านโคนาโอยะหรือเปล่า <laughs> ความเก่งค่าพลังเนี่ยมันก็สามารถที่จะชี้ชัดได้นะครับว่าความสามารถเป็นแค่ไหนนะครับผมแต่ไอเรื่องที่แบบชี้ชัดไม่ได้หรือว่าวัดไม่ได้นะครับนั่นก็คือจังหวะ AI นะครับว่ากันว่านักเตะญี่ปุ่นเนี่ยคือจังหวะเข้าทางบ่อยนะครับผมจังหวะมุดมุดม้วนม้วนเนี่ยไปได้ยังไงก็ไม่รู้นะบางทีนะครับหรือลูกเหลือเชื่อเยอะเหลือเกินนะครับผมบอลกระชอกเข้าทางจังหวะชนจังหวะอะไรเนี่ยบอลมาเข้าทางไม่รู้ว่าพวกเราคิดกันไปเองหรือเปล่านะครับหรือว่ามันมีค่าพลังแฝงจริงๆหรือเปล่านะครับสำหรับนักเตะญี่ปุ่นนะวันนี้ก็เลยต้องลองอีกครั้งหนึ่งในเกมภาคนี้นะครับแต่สำหรับค่าพลังเนี่ยถ้าเท่าที่เห็นดูนะครับผมก็ทรงประมาณนี้เนี่ยผมว่าน่าจะโอเคแล้วล่ะนะคือไม่ได้แบบเวอร์วังเหมือนกับเกมภาคเก่านี่ มี turn ด้วยนะครับ แตะบอลสองเท้าแล้วโยกไปอย่างสวยเลยนะครับนี่เป็นจุดเด่นของคุโบะอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการครองบอลเรื่องของ balance ทรงตัวนะครับถึงแม้ว่าจะตัวเล็กนะครับแต่ว่าเรื่องของการไปกับเท้าแล้วพลิ้วไหวเนี่ยคือแบบโอเคซัดด้วยซ้ายลูกนี้อันนี้ยืนเป็น CF เลยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับเดี๋ยวผมจะจับยืน CF ทั้งคลิปเลยนะครับซึ่งถ้ายืน CF แบบนี้เนี่ยมันก็จะเป็นdeep lying forward นะครับหรือว่า false nine นั่นเองนะครับการเคลื่อนที่เนี่ยจะไม่ใช่ตัวเป้ามากนักในเรื่องของการทำสกอร์นะครับแต่ว่าเขายังมีหน้าที่ในการ ลงมาเชื่อมเกมแล้วก็ดึงกองหลังของคู่ต่อสู้ให้ห่างจากปากประตูมากขึ้นนะครับเพื่อให้ปีกเนี่ยการเข้าทำจากปีกเนี่ยมันเปิดกว้างมากขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือหน้าที่หลักของ False Nine นะครับผมนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมคุโบะนะครับผมถึงยืนเป็น CF นะครับเพราะว่าเป็น False Nine หรือว่า Deep Lying Forward นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นเปิดมงนะฮะ <laughs> ต้องเน้นแบบเปิดเลียดนิดนึงอ่ะถ้าเปิดมงอาจจะลำบากหน่อยนะครับผมเพราะว่าตัวเล็กนะครับผมตัวเล็กมากแล้วก็บางมากเลยนะครับจังหวะยัดจังหวะพลิกเนี่ยไม่ใช่สไตล์นั้นนะครับต้องจังหวะทะลุทะลวงแบบนี้ครับมุดมุดมุดม้วนมุดม้วนมุดม้วนมุดมุดมุด <laughs> จังหวะบอลเข้าทางหรือเปล่ามาอีกแล้วนี่ให้สังเกตดูนะครับว่านักเตะญี่ปุ่นเนี่ยบอลเข้าทางบอลเป็นใจมากน้อยแค่ไหนนะครับผมแต่สุดท้ายนะจังหวะของเราการเล่นของเราเนี่ยมันนำก่อนนะครับผมคืออย่าไปหวังพึ่งพาจังหวะ AI มากจนเกินไปนะครับเราต้องหวังจังหวะของเราการเล่นของเราเป็นหลักไว้ก่อนนี่เน้นเท้าซ้ายนะครับสำหรับคุโบะนะครับ คือแทบจะไม่ใช้เท้าขวาเลยนะครับถ้าเป็นท่าดีใจเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับความสูงของนักเตะจะเท่ากันเลยนะครับ <laughs> คุโบะให้จะตัวเล็กแค่ไหนนะครับแต่พอท่าดีใจปุ๊บเนี่ยคือจะสามารถอุ้มลูกากูได้เลยนะครับ <laughs> ขนาดนั้นเลยนะครับผมนี่ลูกโขก ตัวเล็กก็โขกได้นะเกมภาคนี้เนี่ยแต่จริงๆ170กว่านี่มันก็คือยังไม่ได้ตัวเล็กมากนะครับผมถ้าเทียบกับเมสซี่เจอะไรก็ยังตัวเล็กเยอะนะครับชนาทิพย์นี่ลูกปั่นซ้าย นี่ลองหน่อยฮะต้องลองหน่อยครับผมสามารถยิงปั่นไกลได้ในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ระยะไกลมากก็ไม่ดีนะชิปซะเลยซ้ำอีกทีหนึ่ง ผมก็เล่นแบบไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับสำหรับการลองเล่นคุโบะเนี่ยคือจะลองเล่นว่าจังหวะมันเป็นใจมากน้อยแค่ไหนนะครับว่าจังหวะทะลุทะลวงนะครับผมแล้วบอลกระชอกบอลปิ้นอะไรพวกนี้นะก็จะขอลองทดสอบหน่อยนะครับว่าจะเข้าทางมากน้อยแค่ไหนดูจังหวะนี้ครับอย่าให้เข้าในเท้าซ้าย แล้วสังเกตนะครับผมถ้าดีใจอุ้มซาร่าตัวเท่ากันพอดีเป๊ะเลยฮะให้เป็นลูกากูก็อุ้มได้ครับนี่ส่วนสูงเท่ากันหมดเลย <laughs> ไม่ได้พาทุกคนจับผิดนะแต่เกมนี้มันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับถ้าเป็น cutscene นะตัวนักเตะจะเท่ากันนะครับซาร่าปาดเข้ามาขวาหือนานๆก็จะยิงขวาบ้างนะครับผมคือถ้าเกิดคุณจะเน้นเปิดโหม่งจากด้านข้างนะครับแนะนำให้เปิดเลียดนะถ้าเล่นคุโบะนะ แต่ถ้าหากจังหวะที่คุณจะจู่โจมจากตรงกลางนะครับคุณต้องเข้าใจการเคลื่อนที่ของ False Nine หรือว่า Deep Lying Forward แบบนี้ด้วยนะครับนี่เขาจะวิ่งย้อนมารับบอลนะครับผมเพื่อดึงกองหลังตามเข้ามาด้วยนะครับและให้เราเนี่ยเน้นถ่ายบอลไปปีกนะครับผมปีกมันจะมีเกมเปิดมากขึ้นนั่นเองนะครับผมไม่ใช่แบบรอจังหวะแทงทะลุช่องมันก็มีบ้างครับแต่มันน้อยครั้งนะครับก็ต้องสังเกตนะฮะเวลาเราได้บอลเห็นไหมก็จะมีขยับนะครับอาจจะขยับย้อนมาอาจจะขยับออกซ้ายออกขวานะครับผมเพื่อดึงกองหลังออกมาเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะครับนี่เป็นการเคลื่อนที่ของเขาอยู่แล้วนะครับแต่จังหวะนี้นะครับวิ่งหาช่องนะครับคือถ้าเกิดว่าบอลมันสูงขึ้นไประดับหนึ่งแล้วเนี่ยเขาก็จะพยายามวิ่งหาช่องบ้างนะครับหรืออาจจะทางซ้ายทางขวานะครับแล้วแต่จังหวะแล้วแต่รูปเกมนะครับผมนี่ถ้าเราออกจากด้านข้างนะครับเขาก็จะวิ่งเข้าในนะเพื่อรอโขกหรือว่าเข้าฮอตนะครับ แล้วแต่ว่าบอลเราเคลื่อนที่ไปทิศทางไหนนะฮะการเคลื่อนที่ของ False Nine ก็จะตามนั้นนะครับผมนี่ฮะลงมาเกือบครึ่งสนามย้อนมาครึ่งสนามเลยนะครับแล้วจังหวะนี้เนี่ยกองหลังของคู่ต่อสู้จะตามมานะครับทำให้พื้นที่เราเปิดนะครับเราจะไปเองก็ได้หรือว่าเราจะให้ปีกก็ได้นะครับ จังหวะนี้ไปเองนะแต่ว่าช่วงท้ายเกม stamina หมดแน่นอนนะครับต้องมี backup ต้องมีตัวเปลี่ยนแน่นอนนะครับผมไอ้ดูจังหวะนี้นะครับคาเซมิโร่งัดไปแล้วลูดิเกอร์ <laughs> เอเดนเดส <laughs> ดูเลยบอลเป็นใจหรือเปล่า กองหลังวิ่งชนกันเองอ่ะอันนี้เราอาจจะคิดไปเองก็ได้ครับนักเตะคนอื่นก็มีจังหวะแบบนี้เหมือนกันนะครับผมคือไม่ใช่แค่นักเตะญี่ปุ่นหรอกครับผมอันนี้แล้วแต่มุมมองนะแล้วแต่ประสบการณ์นะครับผมแต่ว่าสำคัญคือการเล่นของเรานั่นแหละครับผมจังหวะของเราเนี่ยสำคัญกว่าที่เราจะไปหวังพึ่งพิงดวงหรือว่าจังหวะ AI ในเกมนะครับเราก็ทำในส่วนของเราให้ดีที่สุดนะครับแก้ที่ตัวเราไว้ก่อนนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นใจนักเตะญี่ปุ่นจริงๆเนี่ยเราก็ควรจะเอามาลองเล่นนิดนึงเนี่ยเห็นไหมมันก็มีบ้างหรอกครับมีจังหวะให้เราได้คิดบ้างแหละครับผมแต่ส่วนตัวผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะ ชัดเจนจนขนาดที่เราพูดได้มั่นใจเต็มปากว่านักเตะญี่ปุ่นโกงนะครับผมหรือว่าโคนามิเนี่ยอวยนักเตะญี่ปุ่นนะผมว่าไม่น่าจะถึงขนาดนั้นนะครับเราอาจจะคิดกันไปเองด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่มันก็มีบางจังหวะให้เราได้คิดนั่นแหละครับผมแล้วคุโบะเนี่ยเป็น ambassador ด้วยนะครับหนึ่งใน ambassador ของเกมนี้ด้วยนะครับผมไม่แน่ว่าอนาคตเนี่ยอาจจะมีแพ็คคุโบะออกมาหรือเปล่าฮะเหมือนแพ็คอาโนเหมือนแพ็คบูโน่นะครับก็รอดูอนาคตกันต่อไปนะครับผมแต่สำหรับร่างนี้นะครับกับบทบาท False Nine เนี่ยผมว่าถ้าคุณเล่นแบบ False Nine จ๋าเลยอ่ะมันก็เล่นได้นะคอยดึงกองหลังตัวใหญ่ๆออกมานะครับแล้วก็ให้ปีกเข้าทำนะครับถ้าแบบนั้นอ่ะโอเคนะเล่นได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเจาะจงว่าจะต้องปั้นคุโบะนะครับแทงทะลุช่องให้คุโบะหรือว่าเปิดให้คุโบะมงหรือเข้าฮอตอะไรเงี้ยอาจจะลำบากหน่อยถ้าจะเล่นหน้านะฮะคุณต้องเล่นสไตล์ False Nine เลยนะครับผมซึ่ง ถ้าเป็น Deep Lying Forward เนี่ยมันจะรองรับที่ตำแหน่ง CF และ SS เท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดไปเล่นปีก แล้วอยากจะให้เป็น False Nine นะคุณจะต้องตั้งเป็น SS ด้วยนะครับทาเคฟุสะคุโบะในร่างปกติหรือว่าร่างก่อนหน้านี้ร่าง standard อะไรพวกนี้นะครับผมก็จะเป็น Creative Playmaker นะครับผมตำแหน่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกบ้างนะครับมิดฟิลด์ฝั่งขวาบ้างนะครับผมซึ่งมันรองรับ Creative Playmaker อยู่แล้วนะแต่พอมาเป็นร่างนี้เนี่ยมันจะแปลกหน่อยนะครับเป็น Deep Lying Forward นะครับทำหน้าที่เป็น False Nine กองหน้าตัวหลอกนะครับผมทำให้ ถ้าเกิดเราเอาร่างนี้เนี่ยไปยืนเป็น AMF หรือว่ายืนปีกขวาเนี่ยมันจะเป็น Off Style นะฮะก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคุณชอบแบบไหนชอบให้คุโบะนะครับผมหรือว่าหนุ่มน้อยจากหมู่บ้านโคนาโย <laughs> โคนาโอยะนะครับผมหนุ่มน้อยคนนี้เนี่ยยืนเป็นกองหน้าตัวหลอกหรือว่ายืนเป็น playmaker ถ้ายืนเป็น playmaker เนี่ยมันไม่ได้นะสำหรับร่างนี้นะครับเพราะว่า playing style มันไม่ใช่ครับก็จะเป็น off style ไปครั้งที่มันก็อาจจะไม่เด็ดขาดหรือว่าการสร้างสรรค์เกมมันอาจจะ drop ลงไปนิดนึงนะครับถ้าเกิดไปยืน AMF นั่นเองนะครับส่วนตัวผมคิดว่านะครับถ้าเกิดจะใช้งานจริงๆร่างนี้นะครับผมก็เอาไว้เป็นตัวเปลี่ยนเกมได้นะครับผมคือถ้าเกิดว่าตัวหลักของเราเนี่ยมันจังหวะไม่ดีจังหวะไม่เป็นใจนะครับลองเปลี่ยนคุโบะลงมาเล่นบ้างนะครับผมอาจจะเป็นในช่วงครึ่งหลังหรือช่วงท้ายนะครับผมก็ไม่แน่นะถึงแม้ว่าจะไม่มีsuper sub นะครับผมแต่จังหวะ AI ที่เราคิดไว้เนี่ยบางทีมันก็อาจจะส่งผลได้บ้างในบางจังหวะนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain.